การสอยพัน อุปกรณ์นะคะก็มีกรรไกร ดินสอไม้บรรทัด ผ้าความยาว 15 เซนนะคะ ความยาวตรงนี้นะคะ 15 เซน ด้ายแล้วก็เข็มนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มจากการสนเข็มนะคะ ให้จับปลายด้ายให้สั้นที่สุดนะคะ ในมือแบบนี้แล้วก็หันรูเข็มลงนะคะ ดันเข็มลงนะคะ จับปลายด้ายไว้นะคะ ก็จะได้เข็มนะคะ หรือว่านักเรียนจะ ใส่ตามที่นักเรียนถนัดเลยก็ได้นะคะ กะความยาวให้พอประมาณนะคะ มัดปมด้ายนะคะ จับไปด้ายสองเส้นประกบกัน วนกับนิ้วนะคะ จากนั้นใช้นิ้วโป้งนะคะ คลี่ออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกลางนะคะ จับไว้แล้วก็ดึงค่ะ ก็จะได้ ปมด้ายนะคะ หรือว่านักเรียนจะมัดตามที่นักเรียนถนัดเลยก็ได้นะคะ จากนั้นพับสันทบนะคะ ประมาณ 2-3 เซน รีดเลยค่ะ เราจะเริ่มจากจุดเริ่มต้นตรงสันทบนะคะ ให้ห่างจากริมผ้าประมาณ 0.5 เซน จากนั้น วัดขึ้นไป 1.5 เซนนะคะ แล้วก็จุดเริ่มต้นจุดที่ 2 ข้างบนนะคะ ตรงประมาณตรงกลางสันทบนะคะ แล้วก็ ปลายผ้าก็เหมือนกันค่ะ วัดจากสันทบขึ้นไป 1.5 เซนแล้วก็จุดไว้นะคะ จากนั้น ลากเส้นยาว จากจุดเริ่มต้นตรงกลางสันทบตรงนี้ไปหา จุดที่เราวัด ตรงปลายผ้านะคะ ขีดเส้นอ่อนๆนะคะ จากจุดเริ่มต้นตรงนี้วัดไป 1 เซน 1 เซนจนสุดปลายผ้าเลยนะคะ จากจุดเริ่มต้นตรงสันทบก็วัดไป 1 เซนเหมือนกันค่ะ พอเราจุดเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่าจุดทั้งข้างบนทั้งแถวบนแถวล่างนะคะมันจะเท่ากันนะคะ จากนั้นเริ่มเย็บนะคะ เราจะเริ่มต้นเย็บนะคะโดยสอดเข็มเข้าไปในสันทบและแทงออกที่จุดแรกค่ะแบบนี้นะคะที่จุดเริ่มต้นแทงออกที่จุดเริ่มต้นนะคะ แทงเข็มออกตรงไหนสะกิดผ้าผืนข้างล่างตรงนั้น 1-2 เส้นนะคะ สะกิดผ้าผืนข้างล่างแบบนี้นะคะ จากนั้นดึง แล้วแทงเข็ม กลับลงมาแบบนี้นะคะที่จุดที่1ของเส้นข้างบนค่ะ จากจุดเริ่มต้นมาก็เป็นจุดที่1นะคะแล้วก็แทงออกจุดที่1ของเส้นข้างล่างค่ะ แทงออกจุดที่1ตรงสันทบนะคะ เข็ม เส้นด้ายออกตรงไหนนะคะเราสะกิดผ้าผืนข้างล่างตรงนั้นเลยค่ะ สะกิดผ้าแล้วก็ดึงนะคะ จากนั้นแทงเข็ม ลงจุดข้างบนนะคะ แล้วก็แทงออกจุดข้างล่างจุดถัดไปเลยนะคะ ตอนแทงเนี่ยเข็มจะอยู่ในสันทบนะคะ ไม่ทะลุข้างหลังนะคะ เข็มจะอยู่ในสันทบตรงนี้นะคะ แล้วก็สะกิด ได้ออกตรงไหนสะกิดผ้าผืนข้างล่างตรงนั้นเลยค่ะ แล้วก็แทงเข็ม จุดถัดไปของเส้นข้างบน แทงออกจุดข้างล่างตรงสันทบนะคะทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะจนสุดปลายผ้าเลยค่ะ พอเย็บมาจนสุดปลายผ้าแล้วนะคะให้แทงเข็มไปที่จุดถัดไปข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็แทงเข็มออกมา ตรง ระหว่างสันทบตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ จากนั้น สะกิดผ้าข้างในสันทบตรงนี้นะคะ สะกิดสัก1 ถึง 2 เส้นนะคะจากนั้นวนปลายเข็มนะคะ1 2 3 แล้วก็ดึงเข็มออกค่ะใช้นิ้วโป้งจับไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดึงเข็มออกค่ะ เป็นปมแล้วก็ตัดได้เลยนะคะ ข้างหน้าผ้า จะเป็นทะแยงแบบนี้นะคะ ข้างหลังผ้า จะเป็นจุดๆๆแบบนี้นะคะ จะเห็นแค่จุดๆแบบนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ